สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ พบกันวันพระธรรมะเพื่อประชาชนนะครับ พบกันในวันนี้ ขอนำเสนอในเรื่อง คุ้มค่า ราคาคนครับ ใช้ชีวิต ผลิตคุณค่านำพาผล ให้คุ้มค่าราคาคนด้วยขวนขวาย สร้างคุณค่าท่วนทั่ว ก่อนตัวตาย สมความหมายแห่งมนุษย์ สุดโชคดี ท่านผู้ฟังที่เคารพ คนบางคนกว่าจะรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ก็เกือบจะต้องสูญเสียชีวิตไป แต่ก็นับว่ายังโชคดีกว่าคนอีกหลายคน ที่กว่าจะรู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ก็ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเสียแล้ว เคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่าครับว่า วันนี้ เราใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วหรือยัง คำว่าใช้ชีวิตคุ้มค่า ไม่ได้หมายความว่าการอยู่อย่างโลดโผนผจญภัย หรือเสี่ยงภัยอันตรายอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่กลับตรงกันข้าม การใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคือการอยู่อย่างรู้ความหมาย และอยู่อย่างรู้จักคุณค่าของตัวเอง แล้วเราจะรู้จักถนอมชีวิต ถนอมหัวใจ เพื่อให้ได้มีเวลาชื่นชมโลก ชื่นชมตัวเอง อย่างที่ใจเราคิดไว้ กว่าที่จะเกิด กว่าจะเรียนรู้และเติบโตมาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด เมื่อเกิดมาแล้ว ก็อย่าอยู่ไปวันๆ ให้ความเคยชินล้อมกรอบ ให้คนอื่นเป็นฝ่ายเลือก และตัวเองต้องถูกเลือก คนหลายคนผูกชีวิตติดอยู่กับความจำเจ ทั้งที่ใจไม่ต้องการ เพราะไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ จึงเลือกที่จะเดินตามความเป็นไปของโลก ที่มีคนสร้างสูตรสำเร็จไว้ให้ เราจึงมีวงจรชีวิตไม่แตกต่างกัน ในหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ เราอาจจะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ แต่หน้าที่ของการมีชีวิตนั้นไม่ใช่ ที่โลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่งและมีสิ่งใหม่อยู่เสมอ ก็เพราะคนที่ทำหน้าที่เหนือหน้าที่ของมนุษย์ นั่นก็คือหน้าที่ของชีวิต ด้วยการคิด ทำ สร้างสรรค์ ในสิ่งที่ใจปรารถนา นั่นคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดของการได้เกิดมาเป็นคน ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า เราก็จะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถูกจารึกไว้ในใจคนข้างหลัง และมีบทบาทต่อการหมุนไปของโลก อย่าลืมนะครับว่า ใช้สิ่งของใดๆ ใจยังคิด เป็นชนิดคุ้มค่าแก่ภาษี ใช้ใจกายก็ควรนึกตรึกให้ดี ว่าคุ้มค่าชีวิตนี้ แล้วหรือยัง สวัสดีครับ